ครับวันนี้มีโช้ค Ohlins นะครับของ บี เอ็ม นะ อาร์ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ GSA นะมา มาซ่อมนะครับ เปลี่ยนอะไหล่เดิมใส่กลับไปนะ เพราะว่าไปทำมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะลุ้นน่าดูนะครับ นะครับ ฝาโช้คหน้านะครับทำ oversize มานะครับ ตอกกว่าจะออกนะ ยับเยินเลยนะครับ นี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับ แล้วก็รื้อหมดนะครับ ฝาเดิมยับเยินนะครับ ยับเยินทำมา oversize เนี่ยพอในไปกลึงใหม่มาใส่พ่อบ้านใจกล้านะ พอ oversize เสร็จแล้วเป็นไงรู้ไหมฮะ ยับเยินนะเอออันนี้ยังพอมีลุ้นนะแต่โช้คหลังเมื่อกี้นี้หลวมเลยนะ ใครทำมาเนาะใครทำมาเนาะโช้คดีๆนะครับ อย่าอย่าเอาไปให้คนอื่นเขาฝึกมือนะครับ เสียดายของนะครับ มูลค่านำเข้ารวมภาษีแบบถูกต้องนะ ประมาณหน้าหลังประมาณแสนนะครับ แสนบาทนะครับ คิดดีๆเนาะอย่าเห็นแก่ของถูกนะ ของที่ที่ลูกค้าไปทำมานะกลึงมาใหม่ก็ถอดออกนะครับ มันไม่ใช่ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่นะครับ โช้คก็พยายามใช้อะไหล่เดิมนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไหล่นะครับ ถ้าเป็นโช้คเดิมของแท้นะครับ อะไหล่มีเป็นกล่องเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แต่เป็นของใหม่มาคุณทำเลียนแบบยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไข torque นะครับ ตัวนี้ตัว snap ring ก็หายไปตัวหนึ่งนะ ตัวข้างล่างสุดนะครับ ก็เสียดายนะครับ พูดได้คำเดียวนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากเอาโช้คไปให้ร้านที่ทำราคาถูกไปศึกษานะครับ กลับมาก็ยับเยินนะ เสียดายมากเลยนะครับ ฝาเดิมนะครับ ใส่แล้วหลวมอย่างนี้เลยนะครับ ไปโดนอะไรมา ไปโดนอะไรมาทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ ถ้าฝาเดิมมันจริงมันต้องฟิตพอดีนะครับ มันต้องฟิตพอดี อันนี้จะเอายังไง แต่ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใส่ เพราะว่าถ้ามันไปขูดแกนนะ แกนพังเลยนะครับ